สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับ เหรียญ Rune และ Luna นะครับ มาสามเหรียญเลยเนาะวันนี้นะครับ ก็ Bitcoin ก็เริ่มต้นด้วยการวิ่ง sideway อยู่กลางๆนะครับ ก็เป็นจุดที่อ่าเขาเรียกว่ายังไงนั่งทับมือดีกว่าเนาะสำหรับ future นะครับ ส่วนสาย spot นะครับ ถ้าอ่ามั่นใจว่ามันไม่ลงไปมากกว่านี้นะครับ เราสามารถเก็บของไปได้ตั้งแต่ต่ำกว่า สามหมื่น ลงมาเนี่ย สามารถเก็บได้แล้วนะครับสำสำหรับ spot เนาะ แต่ถ้ามันลงไปหนักกว่านั้นเราก็ต้องดอยรอแหละนะครับ ก็ส่วนตัวผมมองไปไว้ที่แถว สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน นะครับนะครับ ก็ยังลุ้นนะครับว่าจะลงไปรับของข้างล่างอยู่นะครับ เนาะก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ การกลับตัวของ Bitcoin น่าจะอยู่แถวๆ สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงท้ายเดือน นะครับ ถ้าเกิดท้ายเดือนมันมันยืนต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน งานจะเข้านิดนึงเนาะ สำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้ short ได้หรือเปล่านะครับ short ได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูให้นะครับ ก็โดยเฉลี่ยมาแล้วก็ ประมาณตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มาเนาะ สิบเอ็ด มาจนถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็ราคายังไม่เกิน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ เราสามารถ short ได้แถว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย อันนี้จุดจุดแบบ short เสี่ยงนะครับ เสี่ยงสายซิ่งแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้รับของมาแถว สี่หมื่นสองพัน กับ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน นะ สายซิ่งก็น่าจะมารับได้แถวเนี้ยนะครับ ใครที่รับมาแถว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนี่ยแถวเนี้ยนะครับ ถือว่าโอเวอร์นะครับ เราก็มีแค่มี stop loss ไว้ที่ทุนนะครับ ถ้ามันลงมาเสร็จเราก็กลับไป stop loss แค่นั้นนะ ส่วน long นะครับ long ล่าสุดมันยังไม่ค่อยลงมาให้เห็นมากเท่าไหร่นะมันลงมาแค่ครั้งสองครั้งเองนะครับเนี่ย เราก็ถ้าถามว่า long สั้นนะเฝ้าจอได้อยู่นะครับ แต่ ผมว่า short จะได้เปรียบนะครับ short จะได้เปรียบนั่นเองเนาะ ในช่วงนี้นะครับ ก็ปล่อย short ขึ้นไปแถว อ่าให้มันวิ่งกลับขึ้นไปแถว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ถ้ามันหมดแรงลงมาก็จับแถว อ่าราคาเฉลี่ยจับแถว สามหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ราคาเฉลี่ยเนาะ นี่นะครับ ราคาเฉลี่ย อ่าให้มันหลุด สามหมื่นเก้าพันสองร้อย มาแล้วกลับไป stop loss ที่ทุนแล้วกันนะครับ เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าลุ้นนะครับ มันมันมีลุ้นลงไปข้างล่างนั่นแหละนะครับ ถึงให้ short สั้นๆกันนะ ก็เป็นสำหรับจุดสายซิ่งแล้วกันเขาเรียกว่าสายอะไร รับมาแถว สี่หมื่นสี่พัน แล้วลงมาปิดที่ ห้าสิบ แล้วก็ ไม่มีออเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ ก็เราสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอาจจะเสี่ยงหลายรอบนะ แถวนี้มันเป็นจุดเสียเวลานั่นเองเนาะ แต่ผมก็ให้เป้าไปนั่นแหละเผื่อใครอยากซิ่งนะครับ ก็มี stop loss ทุกครั้งนะครับ ผมไม่ได้แนะนำว่าให้เปิดยาวไปเลยนะ โดยไม่มี stop loss นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ส่วนตัวของผมนะที่ผมมองว่าลงไปนะครับ ผมยังมองอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ผมยังมองหาจุดได้เปรียบนั่นแหละ เพราะว่าผมจะไปลองข้างล่างนั่นเองนะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ ก็ อ่าก็ short มาตั้งแต่ข้างบนเนาะก็รอมาเก็บข้างล่างนั่นเองนะครับก็อาการเนี้ยนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ไปดูอ่า ไปดูกันที่เหรียญ Rune นะครับ ขึ้นมาหนักเหลือเกินนะครับรุนแรงรุนแรงมากๆนะครับ Rune นะครับขึ้นไปยังไม่ถึง เจ็ดจุดสอง เลยนะครับ เจ็ดจุดสอง นี่นะ ก็มองว่าโอกาสตอนนี้นะ Rune น่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไป test แถว เจ็ดจุดสอง สักหลายๆรอบนะครับถ้าเห็นว่าขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลย Rune ไปเจอแนวต้านนะครับเนาะ ดูนิดหนึ่งนะครับ Rune ไปเจอแนวต้านแถวแถวเนี่ยนะครับมากกว่า เจ็ดจุดสอง ขึ้นไปนะครับย่อมานิดหนึ่ง ไม่ค่อยเห็นเส้นเลยนะครับ นี่นะครับ วิ่งมาชนแนวต้านนะครับแถวนี้เลยนะครับ Rune นะครับก็เป็นจุดเสี่ยง short ได้นะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะก็แค่รอนะครับแถว รอให้มันกลับกลับตัวขึ้นในรอบสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ step เดิมนะวิ่งขึ้นไปแล้วลงมาหมดแรงค่อยจับนะครับเนาะแล้วกลับไป stop loss แถว เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสองห้า อะไรประมาณนี้ขอให้ราคาจับได้แถว เจ็ดจุดหนึ่ง หนึ่ง กว่าขึ้นไปนะเราสามารถ stop loss ได้นะครับ ก็เอาที่ stop loss นี่ก็เอาที่เราสามารถกุมความเสี่ยงได้นะว่าเราจะยอมโดนลบกี่เหรียญถ้ามันขึ้นไปตัดใช่ไหมอ่านี่ เจ็ดจุดสอง อ่ะมันยังขึ้นไม่ได้นะก็อาจจะตัดไว้แถว เจ็ดจุดสองสาม อะไรประมาณนี้นะครับ Rune นะครับ ถ้ามันขึ้นไปมากกว่านั้นให้มันตัด stop loss ไหลไปนะครับแล้วเราไม่ต้องตามนะครับ step หนึ่งก็คือเราไม่ต้องตามนะครับเวลาเหรียญที่มันเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเป้าเราอ่ะมันไม่มาเงี้ยเราไม่ต้องตามนะให้มันวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาจุดใหม่เข้านะครับ ถ้ามันหมดแรงมาก็จับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Rune นะครับ Rune เนาะ ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ไปต่อที่ลูน่านะครับลูน่าเนาะทรงนะครับลูน่า ก็ถือว่าโอเคแหละ ก็เหมือนในในในช่วงก่อนนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลูน่าในใน ในจุดที่เคยขึ้นไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับเนาะ มีการขึ้นไปแค่จุดเดียวแหละนะครับ ที่จริงขึ้นไปที่เก้าสิบเจ็ดนั่นแหละเนาะแต่ว่ามันมีการ test จุดนะครับทำให้ทำ high ได้นะได้นะครับแล้วทีนี้ทำ high ได้เสร็จเนาะโดนย่อลงมาแถวเกือบ เจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ย่อลงมาเสร็จกลับขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือแถวเก้าสิบเจ็ดเนาะแต่ไปไม่ถึงละรอบเนี้ยแต่ก็เหมือนกันนะครับรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ ในจุดเดียวกันเลยนะครับนี่ ให้เขาขึ้นไป test ก่อนนะครับ test ถึงไหนเดี๋ยวก็ลงนะครับ ถ้าถามว่าขึ้นไปทำ high ได้ไหม ก็ไม่ต้องกลัวเนาะแก๊งเรารับมาแถวหนึ่ง หนึ่งร้อยสามกับเก้าสิบเจ็ดนะครับ ถ้ามันขึ้นมา test แถวนี้เราก็ไปจับมาใหม่แค่นั้นนะครับ ใครที่ตกรถก็เตรียมตัวไว้นะครับ เราจะ short กันจนกว่าจะเห็นลูน่าลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขานะครับบิตคอยอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บิตคอยอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ADA อยู่ ยี่สิบห้า โซอยู่ ยี่สิบห้า นะเทียบเทียบกันแบบนี้เนาะแต่ลูน่ามันอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มันไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งกลับมาแค่นิดเดียวเองนะ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูน่าอยู่ตรงนี้นะครับ คือ ห้าสิบเอ็ด เนาะมันไปถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับ เราลองนึกภาพลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นคนซื้อลูน่าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ธรรมชาติของของเรานะครับ ถ้าเกิดยังไม่เห็นราคาปัจจุบันเนาะถ้ากำลังซื้อที่ ห้าสิบเอ็ด แน่นอนเราต้องขาย หนึ่งร้อย ก็คือเท่าหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันกับอดีตเนาะอดีตมันขึ้นไปร้อยเราก็กลับขึ้นไปร้อยนั่นแหละนะมันก็จะคิดกันอย่างนี้แหละนะครับพอไปหนึ่งร้อยตอนนี้นะครับ ก็รอลุ้นว่าลูน่ามันจะไปต่อได้ไหมตอนนี้ก็มือสั่นละมือสั่นละ แล้วทีนี้ตัวตัวที่พากันเข้าไปแถวอ่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดที่เขากำลัง คิดว่าลูน่าอาจจะทำไฮสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันขึ้นไม่ได้บ่อยๆนะครับไอตัวข้างล่างที่รับ ห้าสิบ เนี่ย แน่นอนมันต้องขายตรงนี้แน่นอน ถ้ามันขายนะครับ จุดที่มันจะลงมาก็เป็นจุดเดิมที่มันซื้อขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ทำทรงคล้ายๆกับเป็นทรงอ่าสามหัวนะครับอ่าเขาเรียกหัวหัวไหล่ตูดเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับเผื่อมันเข้าทรงนะเผื่อมันเข้าทรงเนาะ ก็อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าอ่าจะดูแต่ฐานอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าดูแล้วลูน่านะครับ ก็คือขึ้นไป test เหมือนปีที่แล้วนะ เหมือนปลายปีที่แล้วเดือนธันวานะครับ ขึ้นไป test ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ก็คือตอนนี้กำลังขึ้นไป test ตรงนี้นะครับ จุดนี้เนาะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะพยายามไปถึง เก้าสิบเจ็ด ได้ไหมนะครับ แต่เอาที่ เก้าสิบสี่ เนี่ยไปถึง เก้าสิบสี่ มันก็ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาละเอียดลูน่านิดนึงนะครับ อ่า นี่ พอเราเห็นแท่งนะ เรารู้เลยว่ามันไปชนที่ไหน เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็ เก้าสิบสี่ ก็เป็นจุดราคานะครับ ที่ผมแบ่งตามโซน Fibo มาเนาะ ก็เป็น Fibo ที่ ไม่เหมือนใครนะครับ ก็ลองลองดูกันเอานะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมก็พยายามเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆเนาะ สำหรับลูน่าเนี่ย ถ้าถามว่าใครจะมาลองแถวนี้นะครับ เราไปรอ S ดีกว่า เอาจุดที่ได้เปรียบนะครับ รอ short นะครับนะตรงนี้ถ้ามันลงมาเราก็ไปรอ long แค่นั้นนะครับเราในช่วงนี้เราเล่นบิตคอยน์ไม่ได้นะแต่ตัวเนี้ยเราเราหาลุ้นได้นะครับ สำหรับลูน่าเนาะ อ่าก็กลายเป็นถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนถามสมมุติมีคนถามต้องมีคนถามแน่นอน นะครับ ถ้าขึ้นไม่ถึงเก้าสิบเจ็ดให้ short ตรงไหนนี่มาละสายตกรถนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็รอดูที่เก้าสิบสี่นี่แหละนะครับถ้ามันเกินไม่ได้อยู่แถวเก้าสิบสี่นะครับให้เราตั้งป้อมไว้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีป้อมตรงไหนตั้งได้บ้างนะครับ มีป้อมตรงไหนตั้งได้บ้างนะครับ ก็ไม่มีเลยนะก็ผมมองว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปสะกิดแถวเก้าสิบสี่อีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้ามันไปสะกิดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ให้ใช้วิธีรับแถวเก้าสิบสี่ต้นๆเนี่ยนะครับแล้วต้องยอมตัด เอส แอล เราสูงขึ้นมาหน่อยแถวเก้าสิบห้าแล้วกันเนาะถ้ามันขึ้นไปตัดเก้าสิบห้าเราก็ต้องยอมแพ้รอไปเก้าสิบเจ็ดแค่นั้นแหละใช้แผนเดิมนะแต่อันนี้เป็นแผนเฉพาะหน้าเนาะเพราะว่ามันมันมันเริ่มลงมาแล้วนะครับผมก็มาดูกราฟช้าไปเนาะแต่ไม่แน่เดี๋ยวดู เอ็ม เอ ก่อนนะครับนี่ หาไม่แน่นะครับสี่ชั่วโมงมันตัดขึ้นนะครับมันดึงเวลาได้ตั้งหนึ่งวันนะครับ ดึงเวลาได้ตั้งหนึ่งวันก็คือ อ่าหนึ่งทุ่มวันนี้นะครับก็ พรุ่งนี้ก็ประมาณ บ่ายสามนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูก่อน บางครั้งอาจจะได้ของดีกว่านี้นะครับ แต่ที่เห็นตอนนี้ก็คือชนนะครับถ้ามันจะมีแรงส่งได้ก็ต้องเป็นไอตัวนี้ตัดขึ้นนะครับ ตัวอื่นมันตัดขึ้นมาหมดแล้วนะครับ มีโอกาสได้อยู่ครับ รอดูนะอ่ะ งั้นให้เป้าถ้าถ้าดูจาก เอ็ม เอ แล้วให้เป้าไปเลยแล้วกันนะครับอาจจะขึ้นไปที่เก้าสิบเจ็ดเนาะแล้วย่อลงมาอย่างเงี้ยนะครับคือหมดแรงถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยสามนะหมดแรงก็จับนะครับถ้าจับไม่ทันลงมาที่เก้าสิบสี่ก็จับที่เก้าสิบสี่นะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับในช่วงนี้ใครที่ยังไม่มีลูน่าก็ทับมือไว้นะครับ ทับมือไว้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสามตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าอ่ามันจะเป็นยังไงเนาะ บี ที ซี ทับมือนะครับรูนเตรียม short ลูน่าก็เตรียม short นะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ